ประวัติศาสตร์การก่ออาชญากรรมบนโลกออนไลน์ต่างๆเพิ่มมากขึ้นในแต่ละปีซึ่งสร้างปัญหามากมายและทำให้เด็กกลายเป็นโจรงานนี้บอกเลยครับว่ามันแน่นอนพวกเกรียนทั้งหลายเตรียมตัวโดนจับกันได้เลยและหากยังไม่หยุดโกงคุกรอพวกมึงอยู่
เกมออนไลน์ในยุคปัจจุบันได้กลายเป็นช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับนักเล่นเกม ทั้งการซื้อขายไอเทม แต่ในอีกมุมหนึ่งเกมออนไลน์ กลายเป็นช่องทางให้กลุ่มมิจฉาชีพใช้หลอกเหยื่อ โดยเฉพาะกลุ่มเด็กๆ
นี่คือช่องโหว่ที่เกิดขึ้นที่ทำให้เกิดมิจฉาชีพมากมายขณะเดียวกันเด็กๆที่เปิดเพจในการซื้อขาย ID เกมต่างๆก็ใช้ช่องโหว่ตรงนี้ของกฎหมายในการทำสิ่งผิดกฎหมายด้วยการโกง
วันนี้กับการร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างช่อง3ผนึกกำลังกับช่อง GAZ X2 ร่วมมือกันปราบโจรโกงเกมออนไลน์กับการสัมภาษณ์เพื่อสืบรายละเอียดเกี่ยวกับกลโกงต่างๆอย่างจริงจังพร้อมกับหน่วยงานตำรวจแห่งชาติที่จะเข้ามาจัดการกับพวกเกรียนโกงเกมในโลกออนไลน์ทั้งหลายให้หมดไปงานนี้บอกเลยนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน
คนร้ายพิมพ์เข้ามาบอกว่าเดี๋ยวกูจะจัดตำรวจให้ด้วยหมายความว่ามันจะตีตำรวจอะเอาไปพูดง่ายๆครับภาษาเด็กน้อยอะครับ
และคำฮิตติดปากวลีเด็ดที่ทำลายความน่าเชื่อถือในกฎหมายอย่างคำว่าผิดกฎเกมไม่ผิดกฎหมาย
ถ้ามีคนจ้างมึงปั๊มแรงอะ มึงทำปะ
เอาดิพี่ แค่เล่นเกมแล้วยังได้ตังค์อีกโคตรคุ้มอะ
เมื่องานนี้เราจะมาลุยกับพวกเกรียนกันอย่างจริงจังและใครที่ยังไม่หยุดโกงรายต่อไปที่จะติดคุกอาจเป็นพวกมึงก่อนที่เราจะไปดูคลิปสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องของเรากดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับชื่อแกนครับผมมาจากช่อง GAZ X2 ครับตอนนี้ก็ปัจจุบันทำ YouTube เกี่ยวกับการตีแผ่เรื่องราวกลโกงต่างๆวิธีการโกงต่างๆแล้วก็ช่วยเหลือน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า15 ปีลงมาโดยส่วนใหญ่เพราะว่าช่องของผมเป็นช่องเกี่ยวกับเกมนะครับ
และปัจจุบันเนี่ยครับมีเด็กๆเข้ามาขอความช่วยเหลือเยอะไหมฮะ
ทุกวันนี้มีเด็กๆเข้ามาขอความช่วยเหลือผมจากแพลตฟอร์มต่างๆที่ผมมีอยู่ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Line IG เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวรวมถึง Discord ด้วยนะฮะหลากหลายช่องทางตรงนี้ที่ผมไล่มาทั้งหมดเลยเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 5-6 หมื่นข้อความต่อเดือนประมาณต่อเดือนครับประมาณนั้นบวกลบบวกลบส่วนใหญ่แล้วจะเข้ามาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการถูกโกงครับน้องๆเนี่ยมักจะซื้อขาย ID เกมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกม ROV Free Fire ดังๆหน่อยแล้วก็จะมีเกมพวก Roblox เกมอื่นๆยิบย่อยเพิ่มเติมไปแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประมาณ 90% จะเป็นเกมหลักๆ3เกมเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังน้องๆจะเป็นการถูกโกงพวกรหัสเกม Free Fire รหัสเกม ROV รหัสเกม Roblox ไปซื้อขาย ID ครับอยากได้ ID ที่มันดีๆเก่งๆมีของเยอะๆแต่ราคาที่ถูกถ้าเทียบกับการที่จะต้องไปสร้าง user มาใหม่เริ่มนับจากศูนย์และเติมเองและเล่นเองต้องใช้ทั้งเวลาต้องใช้ทั้งเงินที่มากกว่าและนอกจากนั้นสิ่งที่คุณจะได้แล้วเนี่ยไม่ใช่แค่มูลค่าของรหัสที่คุ้มค่าแล้วนะครับคุณยังไม่ต้องเสียเวลาเล่นอีกด้วยคนเลยนิยมที่จะไปใช้การซื้อแทนการมาเล่นเองหรือปั๊มเอง
ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นช่องโหว่แบบนี้มันทำให้เกิดการหลอกลวงหรือว่าการอะไรเกิดขึ้น
คือการซื้อรหัสนะครับพ่อค้าส่วนใหญ่อะครับแล้วก็แหล่งในการซื้ออะมันเป็นร้านค้าที่ มีโอกาสที่จะถูกโกงได้ด้วยผมนึกคำไม่ออกผมไม่รู้จะใช้คำไหนในการอธิบายให้ทุกคนเข้าใจดีว่าไอ้ร้านค้าพวกนี้ในออนไลน์อะครับมันระบุความเป็นตัวตนยากและมีความเสี่ยงสูงถ้าเทียบกับการซื้อในแพลตฟอร์มใหญ่ๆอย่าง Lazada Shopee เถาเป่าพวกนั้นจะมีแพลตฟอร์มที่มีความน่าเชื่อถือติดตามร้านค้าได้มีเงินเข้าไปในกลางก่อนก็คือส่งไปยังแพลตฟอร์มนั้นๆก่อนแล้วค่อยหลังจากของเรียบร้อยแล้วเนี่ย7วัน14วันค่อยโอนเงินให้กับร้านค้าคือมีคนกลางในการรับใช่ไหมครับแต่อย่างร้านพวกนี้เราโอนตรงพอโอนตรงเสร็จปุ๊บเนี่ยการไปติดตามความน่าเชื่อถือแล้วก็ที่มาที่ไปของร้านค้านั้นๆเนี่ยก็ยากที่จะติดตามเพราะมันเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นี่คือช่องโหว่ที่เกิดขึ้นที่ทำให้เกิดมิจฉาชีพมากมายขณะเดียวกันเด็กๆที่เปิดเพจในการซื้อขาย ID เกมต่างๆก็ใช้ช่องโหว่ตรงนี้ของกฎหมายในการทำสิ่งผิดกฎหมายด้วยการโกงลูกค้ามาซื้อรหัสปุ๊บไม่ส่งของให้ลูกค้ามาซื้อเติมเกมก็ไม่ส่งให้ด้วยเงื่อนไขหลายอย่างทำให้เกิดความยากในการที่จะติดตามตัวคนร้ายหนึ่งเลยด้วยวัยของเด็กเองเนี่ยคนผู้เสียหายเองอายุน้อยมากไม่สามารถที่จะติดตามด้วยตัวเองได้จึงเกิดสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นตรงนี้ก็คือมีคนมาแจ้งความผ่านผมแทนพอแจ้งตำรวจไม่ได้ตำรวจไม่รับเรื่องครับก็ให้ผมเนี่ยเป็นตัวช่วยในการติดตามประสานแล้วก็แจ้งความแทนนอกจากนั้นเนี่ยผู้ปกครองก็ไม่อนุญาตให้ลูกเล่นเกมการที่ลูกจะไปบอกว่าเล่นเกมแล้วถูกโกงอีกเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เราได้เห็นกันหลายๆคนก็ถูกพ่อแม่ตีถูกพ่อแม่ตำหนิซึ่งผมไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของพ่อแม่นะครับจริงๆเนี่ยควรจะโปรเทคตัวเด็กควรจะแจ้งเด็กแล้วก็เปิดให้เด็กเขาเล่นเต็มที่แล้วมีเวลาที่กำหนดแล้วเรายังดูแลอย่างใกล้ชิดยิ่งคุณไปห้ามยิ่งคุณไปปรามเขาคุณห้ามเขาไม่ได้ตลอด24ชั่วโมงครับคุณไม่ได้ตัวติดกับเขาสุดท้ายเนี่ยเขาห่างตาคุณเมื่อไหร่เขาจะเล่น
กลโกงในเกมเนี่ยมันมีแบบไหนบ้างสามารถโกงได้จริงๆเหรอ
ต้องบอกว่าการโกงเนี่ยมันมีทุกรูปแบบทุกช่องทางที่เกิดขึ้นในแพลตฟอร์มออนไลน์เลยครับผมไม่รู้จะบอกยังไงว่ามันมีกี่ช่องทางบ้างเอาเป็นว่าพูดให้เข้าใจแบบนี้ว่ากลโกงเนี่ยครับมันเกิดได้ในทุกๆช่องทางที่มีการทำธุรกิจกันเลยตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นการไปซื้อการจ่ายเงินให้กับผู้ขายผู้ขายก็ไม่ส่งของให้หรือแม้กระทั่งในทางกลับกันคนที่ขายเอารหัสไปขายให้คนซื้อก็ไม่จ่ายตังค์เกิดได้ทั้งสองฝั่งและทุกๆขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้าย
ทำไมเราถึงอยากยื่นมือเข้ามาช่วยตรงนี้เราอยากให้มันเกิดอะไรขึ้นในสังคม
เอาจริงๆเลยนะผมยอมรับตามตรงเลยว่าผมไม่ใช่คนที่ดี 100% ในมุมตรงนี้คลิปที่เราลงไปอะคนอาจจะมองว่าเราเป็นพ่อพระคนอาจจะมองว่าเราแม่งแบบเฮ้ยอุทิศตนเพื่อสังคมโอเคผมยอมรับว่าผมมีความสุขกับการได้ช่วยเหลือใครต่อใครผมมีความสุขกับการที่ได้ช่วยเหลือผู้เสียหายให้ได้รับการช่วยเหลือแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีผลกระทบเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในชีวิตผมอยู่เหมือนกันสิ่งที่ทำให้ผมเลือกที่จะทำไม่ใช่เพราะการได้ช่วยเหลือคนอย่างเดียวไม่ใช่เพราะการที่ผมเป็นคนดี 100% คือผมก็ว่าผมไม่ได้เลวอะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ 100% แน่ๆแต่สิ่งที่ทำให้ผมเข้ามาช่วยตรงนี้มันคือพี่เคยได้ยินคำนี้ปะผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ <laughs> ฟังแล้วอาจจะดูเท่นะแต่นี่มันคือภารกิจและสิ่งที่ใครก็ตามที่มาอยู่ตรงนี้ปฏิเสธยากมากว่าจะไม่ทำนี่คือคำตอบของคำถามของพี่ปัญญาว่าทำไมผมถึงที่ได้เลือกทำสิ่งนี้เพราะผมเชื่อว่าประเทศและโลกออนไลน์ต้องการคนแบบนี้ครับไม่ใช่ไม่ต้องเป็นผมก็ได้นะไม่ต้องเป็นผมก็ได้เป็นใครก็ได้แต่มันต้องมีใครสักคนหนึ่งนะฮะที่ทำอะไรแบบนี้เพื่อที่จะแชร์ต่อและส่งเรื่องราวดีๆให้กับใครต่อใครได้ดูและป้องกันภัยจากโลกออนไลน์เพราะนี่มันคือเรื่องใหม่มากที่เกิดขึ้นกับประเทศเรา
ท้ายสุดอยากจะฝากอะไร
สิ่งที่ผมอยากจะฝากตรงนี้คือผมภาวนาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ในการทำ YouTube เกี่ยวกับเรื่องนี้ผมอยากจะให้ใครก็แล้วแต่ที่มีอำนาจรับผิดชอบหรือผู้ใหญ่ใครก็แล้วแต่ที่ได้ดูคลิปนี้หรือได้ยินผมนะครับจากใจจริงๆเลยผมอยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือและอุทิศตนที่จะทำตรงนี้เพื่อจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับเด็กและผู้เสียหายที่ต้องสูญเสียทั้งเงินและของที่เขารักไปผมอยากจะให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนี้ในวันใดวันหนึ่งสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะแนะนำที่อยากจะฝากเลยคือสิ่งเหล่านี้นะครับมันอาจจะเริ่มต้นจากการป้องกันด้วยสังคมครอบครัวก่อนเลยสังคมครอบครัวมีความสำคัญมากๆเพราะคนที่ใกล้ชิดกับเด็กและเยาวชนมากที่สุดก็คือผู้ปกครองถ้าหากผู้ปกครองตระหนักตื่นรู้กับกลโกงเล่ห์เหลี่ยมและความน่ากลัวและอันตรายที่เกิดขึ้นจากโลกออนไลน์ครับผมเชื่อมากเลยว่าอย่างน้อยที่สุดเลยหากผู้ปกครองมีความใส่ใจในเรื่องนี้ก็น่าจะช่วยลดอัตราความเสียหายที่อาจจะเกิดกับบุตรหลานของคุณได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใส่ใจเรื่องนี้หน่อยอาจจะไม่ต้องเข้าใจทั้งหมดก็ได้ครับแต่ดูนิดนึงสังเกตนิดนึงว่าบุตรหลานของคุณลูกของคุณกำลังทำอะไรอยู่เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายวันหนึ่งอาจจะกลายเป็นคนที่คุณรักหรือลูกของคุณที่จะต้องสูญเสียก็เป็นได้ สมมติพี่ปัญญามาคอมเมนต์รูปผมใน Facebook เนี้ยเขารู้ว่าพี่ปัญญารู้จักกับผมอะเด็กมันจะทักไปหาพี่ปัญญานะว่าพี่ติดต่อพี่แก๊ซให้หน่อยครับติดต่อพี่แก๊ซ X2 ให้หน่อยพอดีผมติดต่อพี่เขาไม่ได้เพราะผมไม่ค่อยตอบครับคือไม่ใช่ว่าไม่อยากตอบนะครับแต่ว่ามันมีเคสแบบนี้ที่เข้ามาวันวันหนึ่งอะครับ100 200เคสต่อวันหากเราจะต้องช่วย1เคสเราจะใช้เวลาประมาณ1วันถึง1อาทิตย์โดยประมาณนะครับบางเคสนี่3เดือนยังไม่จบเลยครับเพื่อรอขั้นตอน process ของการทำงานของกฎหมายนึกออกไหมครับprocess ของกฎหมายก็จะมีขั้นตอนตั้งแต่ตอนเราไปแจ้งความเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะออกหมายเรียกครั้งที่1หมายเรียกครั้งที่2ระยะเวลาแต่ละขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นหมายเรียกที่1หรือหมายเรียกที่2เนี่ยระยะขั้นตอนเนี่ยมันก็มี process ในการทำงานของมันอยู่ประมาณเดือนหรือ2เดือนกว่าจะออกมาเป็นหมายจับกว่าตำรวจจะไปเรียกไอ้คนผู้เสียหายเนี่ยมาโรงพักหรือว่าคนร้ายมาโรงพักเพื่อสอบถามพูดคุยอ่ะมันเลยไม่ได้ง่ายครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเรียกน้องเข้ามาคุยเลยปุ๊บเนี่ยก็ไม่รู้ว่าน้องจะว่างหรือเปล่าจะอยู่ไหมหรือจะยังไงนี่คือ Discord คือเป็นโปรแกรมที่เด็กๆเนี่ยเขานิยมเล่นกันแล้วใช้ในการพูดคุยสื่อสารถ้าเปรียบเสมือนผู้ใหญ่ที่เขาใช้งานกันคือการโทรศัพท์ผ่านมือถือหรือการใช้ Facebook Call หรือการใช้โปรแกรม LINE ในการ call เด็กจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Discord เป็นโปรแกรมหลักในการพูดคุยสื่อสารกันครับและโปรแกรมนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เด็กๆทักเข้ามาหาผมและนี่คือข้อความที่เด็กๆทักเข้ามาหาผมครับพี่ปัญญาผมพี่ปัญญาพูดเองเลยว่าเท่าไหร่
38,000
นี่คือ 28,000 คนที่ต้องการความช่วยเหลือจากผมเรากำลังจะมองเห็นอะไรจากสิ่งนี้ครับข้อมูลตรงนี้ทำให้เราเห็นว่ามันมีเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือจากเคสที่โดนโกงบนโลกออนไลน์อะครับเฉพาะใน Discord นะพี่ปัญญาย้ำอีกทีนึงนะนี่เป็นข้อมูลที่เราเปิดให้เห็นและพี่ได้เห็นกับตาซึ่งมันน่าตกใจมากผมอยากตีแผ่เรื่องนี้ให้กับสังคมและผู้ใหญ่ได้เห็นมากๆเลยว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆกับเด็กไทยและผมมั่นใจว่าไม่ใช่แค่ในประเทศไทยด้วยมันคือทั้งโลกที่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นและอยู่คู่กับคนบนโลกใบนี้ตั้งแต่อินเทอร์เน็ตถือกำเนิดน่ากลัวนะครับเห็นไหมฮะนี่คือข้อมูลที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำไปผมไม่รู้ว่าตำรวจหรือใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนดูแลเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้รู้เรื่องหรือเปล่าว่ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นมันนึกกันต่อนะครับเฉพาะใน Discord อย่างเดียวเนี่ย LINE ที่ทักเข้ามาหาผมอีกนะครับ Facebook ส่วนตัวผมในเพจผมในช่อง YouTube ผมแล้วมีช่องทางอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยครับซึ่งทั้งหมดตรงนี้รวมๆแล้ว1เดือนน่ะผมไม่รู้มันอาจจะหมายถึง 50,000 คนที่ถูกโกงหรืออาจจะหมายถึงอะไรที่มันมากกว่า 50,000 นึกออกไหมครับและนี่เป็นเพียงบางส่วนของประเทศไทยที่ถูกโกงแล้วส่งเข้ามาหาผมมันอาจจะหมายความว่ามีหลายต่อหลายคนที่ยังไม่ได้ส่งมาหาผมแต่ถูกโกงเหมือนกันยังไม่หมดครับพี่ปัญญาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่านี่คือข้อความเฉพาะในเพจของผมนะกดแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับมีคนส่งข้อมูลหลักฐานเข้ามาว่าถูกโกงครับขายรหัสไปโดนเกรียนครับคำว่าเกรียนในศัพท์ของเกมเนี่ยมันคือโดนโกงครับและนี่ครับทักมาอีกแล้วครับเรานั่งกันอยู่เนี่ยครับทักเข้ามาอีกแล้วฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นพี่ปัญญาและผมไม่ได้เฟกพี่ปัญญาเห็นไหมครับว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กสมมุติว่าเมื่อกี้เราดูตัวเลขกันละเดือนหนึ่งประมาณ 50,000 50,000 เราหารด้วย30 วันมีคนโดนโกงใน1วันที่ทักเข้ามาหาผมราวๆ 1,600 คน ต่อ1วันนะพี่ผมอ้อนวอนมากเลยอะพอผมรู้ตัวเลขพวกนี้ผมเห็นเลยพวกนี้มาสักพักใหญ่แล้วครับผมอ้อนวอนมากเลยว่าขอให้มีผู้ใหญ่สักคนหนึ่งหรือใครก็ตามที่มาเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นกับผลกระทบมันใหญ่มากๆพวกคุณอาจจะมองว่ามันเป็นการเล่นเกมของเด็กพวกคุณอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องตลกและเรื่องขำขันที่เด็กโดนโกงแต่คุณลองมาดูจำนวนที่คนโดนโกงสิครับว่าใน1เดือนน่ะเฉพาะคนที่ส่งเข้ามาหาผมนะฮะย้ำมันมากมายขนาดไหนครับสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะบอกคือผมอยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตัวกฎหมายเกี่ยวกับการช่วยเหลือและเข้ามาเยียวยาผู้เสียหายเหล่านี้ที่เกิดขึ้นและผู้ได้รับผลกระทบเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในการป้องกันก็ดีหรือในการที่จะช่วยเหลือหลังจากที่มันเกิดเหตุแล้วก็ดีครับผมมีอะไรมากมายมากๆเลยที่อยากจะทำและอยากจะได้แรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่เห็นผมที่เห็นข้อมูลตรงนี้และรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันสร้างผลเสียให้กับเราเด็กไทยมากขนาดไหนผมยินดีที่จะอุทิศตนทั้งเงินทั้งแรงกายแรงใจเพื่อที่จะทำสิ่งนี้เพราะผมเห็นว่ามันสำคัญและมันเป็นช่องเดียวในประเทศไทยที่ทำตรงนี้อยู่และนี่มันอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตกับเด็กไทยและโลกออนไลน์ก็ได้ครับและย้ำนะครับว่าเด็กทุกคนคือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า ย้ำครับสิ่งนี้น่าสำคัญมากๆวันหนึ่งอ่ะเราพวกเราผู้ใหญ่อ่ะจะอยู่กันได้อีกนานแค่ไหนกันเดี๋ยวก็ตายห่ากันหมดแล้วคนที่จะอยู่ต่อไปและคนที่จะขับเคลื่อนประเทศและโลกของเราให้มันเติบโตขึ้นไปข้างหน้าได้คือเด็กต่างหากครับและถ้าวันนี้เรายังปล่อยปละละเลยเรื่องแบบนี้ต่อไปอะครับและถ้าคุณยังเห็นว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญนะครับมันคือความพังพินาศมันคือความชิบหายที่จะเกิดขึ้นกับสังคมในอนาคต มาเดี๋ยวผมลองโทรคุยกับคนนี้นะผมโดนโกงอะครับพี่ช่วยได้ไหมผมเสียใจนะครับแต่ไม่ได้อยากขอให้พี่ช่วยผู้เสียหายรายนี้ส่งข้อมูลเข้ามาว่ามีคนร้ายนะครับโกงเข้าไปเขาโดนโกงด้วยเงิน250 บาทเงินผมเนี่ย250 บาทเนี่ยมันอาจจะเป็นเงินเล็กๆของผมนะครับแต่มันคือเงินที่ผมหามามันด่าผมด้วยพี่คนร้ายส่งข้อความมาว่าโชว์อะไรมึงไอ้ควายสภาพไอ้โง่แจ้งมาดิเดี๋ยวกูให้ตำรวจอะคนร้ายพิมพ์เข้ามาบอกว่าเดี๋ยวกูจะจัดตำรวจให้ด้วยหมายความว่ามันจะตีตำรวจอะเอาไปพูดง่ายๆครับภาษาเด็กน้อยอะครับเป็นยังไงพี่งงไหมล่ะ อึ้งไหมล่ะ ถ้าพี่ปัญญาไม่ได้มีโอกาสได้มาเห็นตรงนี้ครับพี่ปัญญาจะเชื่อไหมว่าเรื่องคือเรื่องจริง ใช่ไหมฮะสะดวกครับมาเลยฮะถ้าสะดวกอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะโฟนอินสดๆนะแล้วโทรหาผู้เสียหายคนนี้นะครับทุกคนน้องเล่น Discord ไหมครับผมกลัวอ่ะพี่ขอโทษนะครับกลัวคืออะไร มาเลยครับเข้าดิสโอ้มาเขาน้องเขาบล็อกเลยครับ โหนี่คือสถานการณ์จริงเลยครับอยากจะได้รับความช่วยเหลือครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายกับการที่จะให้ทุกคนออกมาแสดงจุดยืนหลังจากที่ถูกโกงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่ามันมี อุปสรรคหลายอย่างที่ทำให้ผู้เสียหายคนหนึ่งไม่สามารถที่จะแจ้งความได้ที่ทำให้คนร้ายที่โกงอยู่ในโลกออนไลน์เยอะแยะมากมายยังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนั้นมันมีปัจจัยหลายอย่างมากๆเลยสิ่งที่เราเห็นตรงนี้ณขณะตรงนี้คือน้องที่เสียใจจากการถูกโกงเข้ามาขอความช่วยเหลือจากผมแต่จนแล้วจนรอดเมื่อได้มีการพูดคุยจริงๆแล้วผู้เสียหายหลายคนเลือกที่จะหยุดตามเห็นไหมครับพี่ปัญญาตั้งแต่ต้นจนจบผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเจอเด็กคนนี้นึกออกไหมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆอ่ะพี่ปัญญาเนี่ยครับน้องไม่ไปต่อผมกลัวอ่ะพี่ขอโทษนะครับน้องเลือกที่จะชั่งหัวมันกับเงิน250 บาทที่น้องถูกโกงเมื่อสักครู่นี้และไม่ตามคนร้ายต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละครับน้องๆทุกคนสำหรับตอนนี้นะครับพี่แก๊ซเปิดเพจ GAZ X2 ช่องทางในการติดต่อสอบถามข้อมูลและแจ้งปัญหาต่างๆใครอยากจะติดต่อพี่แก๊ซผ่านช่องทางเดียวเท่านั้นเพจ GAZ X2 อย่าลืมส่งข้อความมาพูดคุยกับพี่แก๊ซนะครับแล้วเจอกันในเพจ GAZ X2 2 2 2.